ทำไมคนเราจึงไม่สามารถบรรลุธรรมด้วยการคิด พิจารณาด้วยเหตุผล แถมความคิดยังดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคสำคัญบนเส้นทางนี้อีกด้วย นักวิทยาศาสตร์บอกว่า กระบวนการรับรู้หรือ cognitive process ของคนเราแบ่งได้เป็น สาม ระดับคือ สัญชาตญาณหรือ instinct เชาวน์ปัญญาหรือ intellect และญาณปัญญาหรือ intuition สัญชาตญาณคือการตอบสนองแบบอัตโนมัติเพื่อเอาชีวิตรอด เช่นการหาอาหาร สืบพันธุ์ และการเอาตัวรอดจากภัยอันตรายต่างๆ เชาวน์ปัญญาหรือพุทธิปัญญา คือการคิดตามหลักเหตุผล เป็นปัญญาชนิดที่เราใช้ในการเรียนและทำงานอยู่ตลอดเวลา สังคมจึงคุ้นเคยและให้คุณค่าปัญญาชนิดนี้มากที่สุด สุดท้ายคือ ญาณปัญญา หรือญาณทัศนะ มักเป็นปัญญาที่แตกต่างจากความรู้เดิมๆอย่างสิ้นเชิง เช่นการค้นพบครั้งสำคัญในทางวิทยาศาสตร์ การคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ รวมทั้งการเข้าถึงธรรมก็จัดเป็นปัญญาชนิดนี้ ญาณปัญญาต้องอาศัยการบ่มเพาะในจิตใต้สำนึก ก่อนจะปรากฏขึ้นสู่จิตสำนึกอย่างฉับพลันราวสายฟ้าแลบ ข้อสำคัญคือ เชาวน์ปัญญาและญาณปัญญาจะไม่ทำงานพร้อมกัน แต่ญาณปัญญาจะเริ่มทำงานโดยอัตโนมัติ เมื่อเชาวน์ปัญญาหรือความคิดมาถึงทางตัน และนี่อาจเป็นเหตุผลของคำสอนที่บอกให้เราตัดความคิดและกลับมารู้สึกตัว เพราะการรู้สึกตัวอย่างต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ จนความคิดหรือเชาวน์ปัญญาทำงานไม่ได้ ย่อมเป็นการกระตุ้นให้ญาณปัญญาปรากฏขึ้น